รมเจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ธุระในพระพุทธศาสนา สองอย่าง บางทีเราก็ สับสนวุ่นวายว่า พระพุทธเจ้า ให้เรา ทำอะไรกันบ้าง เพราะว่าคำสอนนั้น มีอยู่มากมาย พระพุทธเจ้าได้ ให้ธุระ หรือว่าการงานที่ ผู้ที่อยู่ในพระพุทธศาสนาจะต้อง กระทำ ก็มีอยู่สองอย่าง สองอย่างนี้ มาจาก พระธรรมบทภาคหนึ่ง เรื่องก็มีอยู่ว่า พระจักขุบาลเถระ พอท่านบวชได้5 พรรษาแล้วก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ถามว่า ธุระในพระพุทธศาสนานั้นมีอะไรบ้าง ก็เพื่อที่จะนำไป ปฏิบัติตาม พระพุทธเจ้าก็ตรัส กับพระจักขุบาลเถระว่า ธุระในพระพุทธศาสนานั้นมีอยู่สองอย่าง คือคันธธุระ และวิปัสสนาธุระ ธุระทั้งสองอย่างนี้ เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติของ พระภิกษุที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา และญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย คันธธุระก็คือหมายถึงว่าการเรียนรู้ คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้แล้ว หรือว่า เรียกว่าพระพุทธพจน์ ถ้าเป็นพระไตรปิฎกก็3 ปิฎก มีพระวินัยปิฎก มีพระสูตรและพระอภิธรรม การเล่าเรียนเนี่ยจะทำให้รู้คำสั่งสอน รู้ระเบียบรู้วินัย รู้คำสั่งสอนว่าพระพุทธเจ้า ตรัสให้ทำอย่างไร ยิ่งผู้ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้ว ถ้าไม่เรียนเสียก่อน ก็ไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติตามบางทีก็ ทำในเรื่องที่ไม่เหมาะสม เราก็เห็นกันอยู่เป็นประจำ แต่ผู้ที่ เรียนในพระธรรมวินัยมาแล้ว อย่างน้อยก็มีกรอบ ที่จะประพฤติปฏิบัติ ต้องเรียนรู้วินัย เรียนรู้เรื่องศีล เพื่อที่จะประพฤติกายวาจาให้ สงบเรียบร้อย เป็นสิ่งเบื้องต้นที่ ผู้ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้วจะต้องเรียนรู้พระพุทธพจน์ พอเรียนรู้พระพุทธพจน์แล้ว อันดับต่อมาก็คือวิปัสสนา ธุระ ก็คือธุระในการ เจริญวิปัสสนา ก็เป็นหน้าที่ของพระที่บวชมาในพุทธศาสนาจะต้อง เจริญวิปัสสนา ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาถึงรูปนามสังขาร อยู่ในกฎ ของไตรลักษณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เป็นแนวทางที่จะ หมดกิเลสได้ บรรลุอรหันต์ได้ เมื่อประพฤติปฏิบัติไป ธุระในพระพุทธศาสนา ถ้า ทอดทิ้งไม่เอาธุระ ชีวิตของ ผู้ที่บวชเข้ามาก็ไม่มีหลัก อาตมาภาพก็ฝากญาติโยมมาไว้ว่า ธุระในพุทธศาสนาที่จะต้องทำหรือพระภิกษุที่จะต้องทำก็คือสองอย่าง เราเรียนคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้า แล้วก็ปฏิบัติวิปัสสนา ส่วนโยมจะเลื่อมใส พระอย่างไร ก็ต้องให้รู้ว่า พระที่โยมเลื่อมใสศรัทธา มีธุระสองอย่างนี้หรือไม่ เรียนพระพุทธศาสนาหรือเปล่าคือคันถธุระ ปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาหรือเปล่า คือนำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติ อันนี้เป็นหลัก หรือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา แต่เดี๋ยวนี้เราเห็น ทั่วๆไปก็คือโดยมากจะเป็นเรื่องของการก่อสร้างมากกว่า ญาติโยมก็นิยมชมชอบ แต่ว่า หลักจริงๆของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้ามอบให้ไว้ก็คือธุระสองอย่าง คือคันถธุระ เรียนพระพุทธพจน์คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และวิปัสสนาธุระ คือเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อให้รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ของรูปนามสังขารนั่นเอง อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเจริญพร